ดูตัวอย่างเจ้าสรกานิสากยะเป็นผู้ทุลพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์ กินเหล้า แต่มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว ตายแล้วพระองค์พยากรณ์ว่าเป็นโสดาบัน เพื่อนของเจ้าสรกานิบอกว่า ถ้าพระพุทธเจ้าพยากรณ์อย่างนี้ มันก็เป็นโสดาบันกันทั้งโลกแล้วมั้งเนี่ยแต่เพื่อนเจ้าสรกานิเป็นใครตถาคตเป็นใครพระองค์บอกอธิบายว่าการที่คนเนี่ย มีความเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวเนี่ยการที่จะไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นได้ และคำตอบขยักที่สองของพระองค์บอกว่า เจ้าสรกานินั้นสมาทานสิกขา ในการแห่งมรณะ ก่อนตายเจ้าสรกานิตั้งใจรักษาสิกขาบท สมาทานสิกขาบทอย่างบริบูรณ์ ครบองค์โสดาบันพอดีคือมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว มีศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้า คือศีลที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย เห็นไหม แต่เพื่อนๆของเจ้าสรกานิไม่รู้ ไม่รู้วาระจิต ของเจ้าสรกานิในการแห่งมรณะมรณะกาเลซึ่งพระพุทธเจ้ารู้ นะ ก็เลยไปประเมินเจ้าสรกานิว่าเป็นโสดาบันได้ยังไงผู้เจ้าพยากรณ์ผิดมั้ง เพราะเขาให้เหตุผลว่าเจ้าสรกานิเป็นผู้ทุลพลด้วยสิกขาเสวยน้ำจันทร์ ยังกินเหล้าอยู่เลยจะเป็นโสดาบันได้ยังไง แต่ก่อนตายเขาสมาทานซึ่งสิกขา และก่อนนั้นเขามีความมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่ง่ายนะ อย่างอื่นต้องไม่เอานะถ้าเอาอย่างอื่นด้วยผู้เจ้าเป็นแค่ช้อยหนึ่งเทพพระเจ้านั่นโน่นนี่ฉันก็เอาด้วยอันนี้เรียกรักตถาคตพอประมาณนะ ไม่ใช่ตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน อภิคืออย่างยิ่งปสันโนปสันนะคือเลื่อมใส เลื่อมใสอย่างยิ่ง ตถาคเตก็คือในตถาคตเอกันตคโตก็คือส่วนเดียว เลื่อมใสอย่างยิ่ง ในตถาคตถึงที่สุดโดยส่วนเดียวไม่มีคนอื่น นะ ดังนั้นถ้าโยมยัง ไปวิ่ง บูชาสิ่งอื่นนอกจากพระพุทธเจ้า แล้วเนี่ยไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่ละ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเท่านั้นเลย คือโยมเป็นได้ทำได้แต่โยมยังเป็นปุถุชนอยู่ เพราะโยมยังคาใจว่าพระเจ้ายังไม่ประเสริฐจริงยังมีคนอื่นแถมอีกนะ นะ เพราะพระพุทธเจ้าประกาศเองว่า พระองค์คนเดียวเท่านั้นเลยที่ประเสริฐที่สุดในโลกโยมเชื่อไหมล่ะ หรือยังเชื่อว่าเทวดาชั้นนั้นพรหมชั้นนี้ยังประเสริฐกว่า